สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะพาเพื่อนๆมาเก็บผักกันนะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆไปเก็บ ผักหวานแล้วก็พริกนะคะ นี่แต่ก่อนไปเก็บเดี๋ยวจะพา ชมสวนก่อนนะคะ ว่าตอนนี้ผัก โตแค่ไหนแล้วนะคะ นี่ผักชีก็ เขียวมาก อันนี้เป็น mini cos นะคะ ผักสลัด ส่วนอันนี้เป็น ฮ่องเต้ กวางตุ้งฮ่องเต้นะคะ อันนี้กอใหญ่แล้ว เดี๋ยวรอบต่อไปน่าจะได้ปลูก ถุงละสองต้นเนาะ อันนี้ถุงละต้น สะระแหน่ก็ใบงามเลยค่ะ แต่ตอนนี้มันหน้าแล้งเนาะ อากาศร้อนมากนะคะ ร้อนจริงๆ ไม่รู้ว่าผักจะสู้แดดได้แค่ไหนนะคะ